The winner is unable to fulfill her duties, the first runner-up will take her place.
หน้านะครับ หากนางงามจักรวาลนั้นไม่สามารถปฏิบัติ หน้าที่ ของเธอได้ต่อไปรองอันดับหนึ่งจะปฏิบัติหน้าที่แทนทันที
Good luck to you both. The winner
และนี่คือการประกาศ Miss Universe 2020 นะคะ
of the 69th
ผู้ได้ครองตำแหน่งนางงามจักรวาล
Miss Universe competition is
ได้แก่
Viva Mexico!
เม็กซิโกครับผมเม็กซิโก
แอนเดรียเมซ่าค่ะ
เธอคือนางงามจักรวาลคนใหม่นะครับผม นางงามจักรวาลคนใหม่ ในครั้งที่ 69 นี้ที่จัดขึ้นที่เมืองฮอลลีวูดฟลอริดาครับ
ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยค่ะ
สาวงามจากเม็กซิโกนะครับ จากเมืองชิวาวา
ได้รับมงกุฎนะคะจากมาวา
Take your first walk
อันเดรียเมซา
และ รองอันดับหนึ่งก็คือบราซิลนั่นเองนะคะยินดีด้วยเช่นกัน และนี่คือการประกวด Miss Universe 2020 รอบตัดสินนะคะดำเนินมาถึงช่วงท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือส่งใจรัวๆให้อแมนด้าเลยนะคะอาจารย์
ให้กำลังใจอแมนด้าครับผมน้องทำได้ดีสุดๆแล้วนะครับ ทั้งในรอบเก็บตัวในรอบ
ค่ะ
preliminary และวันนี้ครับผม
ค่ะ รับว่าเราอกหักนะคะแต่เราก็ภูมิใจในตัวแมนด้าและทีมงานทุกคน